ท่านผู้ชมเคยเจอกับวันแย่ๆหรือเปล่านะครับก็บางคนอาจจะไปเรียนแล้วก็แบบปวดหัวน้องๆประถมอาจจะแบกกระเป๋าแบบหนักมากหลังเดี้ยงอะไรแบบนี้ อย่างผมนี่ก็ต้องตื่นไปส่งลูกแต่เช้านะครับทั้งๆที่ตัวเองนอนตีสอง หลายๆคนคงจะหาอะไรมาแก้เครียดนะครับโดยการดูคลิปตลกๆหรือว่าดูคลิปฮิวใจนะครับแต่ไม่ วันนี้ผมจะไปดูคลิปที่เขาซวยกว่าเราอ่าฮะน้องกวางเหรอโอ้โหหิมะตก
Watch out, buddy.
เออระวังนะเพื่อน
Wanna fight?
จะเอาเหรอ มันมันมันเริ่มย่ำเท้าแล้ว
<laughs> You wanna go, bud?
เออนายจะไปใช่ไหม อ่ารู้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อย ยินดีด้วยคุณเสียเงินเปลี่ยนยาง
And return your case. Group two, you have ten minutes left to case.
อ่าอ่าอ่า โอ้ไม่นะ พลาดอย่างแรงตอนขอแต่งงานจริงๆด้วยนะครับผมเคยทำไปแล้วอานี่ มันเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะครับที่จะไปขอคนแต่งงานในสถานที่ที่แบบ คนอยู่เยอะๆมันก็มีสองช้อยอ่าถ้าเธอตอบรับเย้ happy ending ถ้าเป็นแบบนี้ อกหักยังไม่พอนะครับ ขายขี้หน้าเขาอีกเหมือนเคยเห็นผ่านๆตาแฮะ อย่าบอกว่าจะเอาโทรศัพท์อัด ลอดท่อนะ ใช่ โอเคโอเคผมว่าผมเคยเห็นผ่านตา แล้วมันจะเป็นยังไง เยี่ยมมันไม่ออกมา โอเควิ่งกลับมาดู มีโทรศัพท์สองเครื่องเนี่ยวิ่งวิ่งกลับมาดูทางนี้อีก panic panic เนี่ย very panic โอเคออกมาแล้วแต่ ออกมาแต่โฟม ยินดีด้วยคุณสูญเสียโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง เชื่อผมมันไม่แตกหรอก It won't break bro อ่า
Here.
แท็บเล็ตเหรอใช่แท็บเล็ตไหม
Go. That.
อ่าสูงขึ้นอีกอ่ามีการท้า ไม่ใช่แท็บเล็ตมันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนแผ่นอะไรบางอย่างนะครับแผ่นกระเบื้องเหรอ หรือแผ่นรูปภาพ โอเคจะอะไรก็ช่างมันแตกเออเหมือนพี่ยามเนี่ย โอเคพี่ยามกำลังกินอะไรสักอย่างเออพี่ยามตกใจอะไรพี่ไม่ไม่ โอเคน้องลิงมาขออ่ะ ลิงมึงได้คืบจะเอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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  ก่อนจะให้ลิงพี่ยามแกกัดไปอีกคำหนึ่งใช่ไหมอ่า โอเคลิงบอกอ่ะขอหน่อยนะขอหน่อยพี่ยามบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินก่อนกินก่อนอ่ะมึงเอาไป อืมให้มันไปแล้วตัวเองก็เสียใจเองเพื่อ เมื่อคุณซื้อแผ่นเสียงจาก Amazon ไม่แตกต่าง ใครไม่รู้จักแผ่นเสียงนะครับใครทันซีดีอะซีดีมันประมาณนี้ใช่ไหมแต่แผ่นเสียงมันประมาณนี้ แล้วรู้สึกว่า พี่ไปรษณีย์จะหัก หักแผ่นเสียงแล้วก็ยัดใส่กล่องจดหมายนะครับโคตรสวยเอ่อคงไม่เป็นอย่างที่ผมคิดนะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ spoil นะคือเดา ลูกกอล์ฟอาจจะกระเด็นใส่หน้าเราแล้วเราดุ้ง เรียบร้อย <laughs> คุณพี่ทำไมไม่ ขึงเน็ตให้ติดกับพื้นเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันจะลอดผ่านข้างล่างเน็ตไปนะครับ เออ หรือว่าพี่แกขึงแล้วแล้วมันหลุดวะอ๋อนี่เคยดูละ ไม่ใช่ตู้ปลาจริงๆนะครับ อ่า spoil มันมันคือ แอล อี ดี มันคือทีวีแหละ <laughs> แค่ทีวีก็ทำคุณดุ้งได้งั้นหรือ น่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกอล์ฟนะครับแล้วก็ นี่แหละ Chain Reaction นะครับ เยี่ยมถ้าเป็นพนักงานเนี่ยอาจโดนไล่ออกแต่ก็ไม่นะ ของมันอาจจะไม่ได้เสียหายก็ได้ใครจะไปรู้ เมื่อนักข่าวหนุ่มคนนี้ มารีวิวสวนพริกไร่พริกไม่รู้จะสวนหรือจะไร่นะครับ
This is Doctor Paul Boslin and his class here of the Chili Pepper Institute here at New Mexico State University. We got your everyday, ordinary
โอเคอยู่เม็กซิโกนะครับวันนี้เรามีพริก
chili peppers here.
And this is the Bhut Jolokia, the world's hottest chili pepper.
Right?
อ่านี่พริกที่เผ็ดที่สุดใน โลกใช่ไหม
A million Scoville heat units.
อืม
What does that mean?
Oh, that's the hot, world's hottest chili right there. And so I'm gonna give you some milk to cut that heat.
เรียบร้อย
It's starting to kick in a little bit.
อ่ามีการบอกว่ามันเริ่มเผ็ดขึ้นมานิดหน่อย
<clears throat>
อ่ามีจิบมีจิบน้ำจิบนม
um, so, um,
อ่ะ แล้วมึงจะกินต่อทำไมเนี่ย
that was a dumb move.
Uh,
คุณนักข่าว รู้อยู่ว่ามีสปิริตพริกเผ็ด เผ็ดอันดับต้นๆของโลกเอ่ออย่าบอกว่าอีกลายหนึ่งที่เฟล Watch people die inside อืม อันนี้น่าจะเป็นลำธารนะครับ แล้วคนก็มาเล่นสเก็ตกัน ใช่ไหมอ่า ใช่ใช่แล้วล่ะ ผมว่าเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีนะครับ น้ำแข็งมันแค่นี้ มันก็ไม่แปลกที่มันจะแตกนะครับ ประเด็นคือลากผู้หญิงลงไปด้วยเนี่ย
Why is my luck just like this?
ทำไมโชคของฉันเป็นแบบนี้ อะไรอ่ะ มีมีตัวละ อันดับแรก เจ๊เปิดประตูรถทิ้งไว้ทำไม อันดับสอง มีมึงสงสัยอะไรในรถ เฮ้ย จะไม่ผิดอันนี้บ้านเรานะ ใช่ไหม วรนุชตะกาย ตะกายเซเว่นเนี่ย ใช่เซเว่นป่าวะ ไม่แน่ใจ แต่น่าจะใช่นะเงี้ย โอเค บ้านเราแหละ
โอ้
มาเป็นตัวเลยค่ะ ตัวเงินตัวทองเข้าไปร้านสะดวกซื้อ แล้วคุณผู้ชมตัวมันใหญ่
อืม
มาก นี่
อยากกินอ่ะลูก อยากกิน
โอ้โห เฮ้ย แล้วใครปล่อยมันเข้าร้านวะ <laughs> หรือพนักงานไม่อยู่เนี่ย ประตูเปิดเอง ตีดีด ยินดีต้อนรับค่ะ มองไปไม่เห็นคนเลยครับ วรนุชแม่งเดินข้ามประตูอยู่ <laughs> เมื่อคุณพยายามซ่อมรถ ซ่อม ซ่อมรถด้วยตัวเอง เมื่อคุณถีบรถตัวเองก่อน อ๋อ อ๋อ เราก็ใช้กาวแท่ง แล้วก็จะดึงออกมานะครับ อ่า แล้วมันก็จะหายบุ้ม <laughs> เอาเข้าศูนย์เถอะ เชื่อผม เอาเข้าศูนย์เถอะ ประเด็นคือจะถีบรถตัวเองก่อนทำไม เมื่อนกเกาะสายไฟฟ้าแรงสูง
Oh, look how thick they are. Look at these lines.
โอเค จะเป็นเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ
Starting to droop.
เราจะมีนกปิ้งไหม ไม่แฮะ ก็แค่ฝูงนก
They're starting to get farther out that second line over there, too.
โอเค โอ้โห เฮ้ย จากสายไฟ
Well, there they go. Oh, God. There went our power. Yeah, baby.
โอเค นกปิ้ง สิบ อี เอ แล้วพนักงานกดหยุด กดหยุดสายพานเลยนะ แล้วกดหยุดสายพานปุ๊บ อือหือ โอ้โอโอเค มีคนยืนอยู่ โอเค ดอกสอง แล้วรถเขาก็ไม่คิดจะแอบโอ้โหโอเค ดอกสาม รถก็ไม่คิดจะแอบให้นะครับ ก็คือคือคือกูเหยียบใส่เลย อ่า มีดอกสี่ไหม เป็นผมประชดชีวิตอ่ะ กูลงไปว่ายน้ำแม่งเลยดีกว่าเงี้ยแบบนั้น โอเค ฝันร้ายของเด็กเสิร์ฟ อืม น่าจะเคยเห็นแล้วนะ อ่าฮะเขากำลังถือแก้วเก๊กฮวยนะครับไปแล้วก็ เขาก็ชวดค่าแรงวันนั้นไปเลย กระรอก น่าจะกระรอกใช่ไหม โอเค ไม่ได้ spoil นะเดาเดาเดามันตกลงมาใส่ขวดแล้วก็แตก โอเค แสดงว่ามันทำเละตั้งแต่แรกแล้วสินะ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ ช่วงนี้ตารางเวลามันก็ผิดๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้มันตรงเวลาเนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็ไปรับลูกเสร็จแล้วก็เลยเพิ่งมาทำคลิปนะครับได้โพสต์อีกทีก็ สามสี่ ทุ่ม น้องๆนอนหมดแล้วนะครับ ไม่มีใครดู ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบาย สวัสดีครับ เจ
อย่าลืมสับตะไคร้